สวัสดีครับ FC คำหล้าครับ FC คำหล้าครับ FC เป็ดน้อย พ่อฮักแม่ฮักครับ และ FC ป๋าลองทุกคนครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 11 แล้วครับ มื้ออื่นก็สงกรานต์ จังหวัดขอนแก่นก็เริ่มแล้วครับ มื้ออื่นวันที่ 12 เริ่มแต่ 12 ครับ ขอนแก่น ถนนข้าวเหนียวครับ บึงแก่นนคร สถานท่องเที่ยวทุกอย่างครับ เขื่อนอุบลรัตน์ครับ เขื่อนฟันเฟืองครับ ทุกคนก็สิได้มามีความสุขสนุกสนาน แล้วก็เที่ยวสวนน้ำครับ อยู่ประตูน้ำครับ ก็มีให้เล่นกัน การละเล่นหลายสิ่งหลายอย่างครับ อยู่ในจังหวัดขอนแก่นเฮาครับ ถนนข้าวเหนียวก็ยาว มีเวทีดนตรีก็ประมาณ 10 กว่าเวทีครับ ที่หันหน้าไปเฉียงๆ กันจักหน่อย เล่นกันเต็มที่สนุกสนานครับ ตอนยามมื้อแลงก็คนก็เข้ามาเป็นหมื่นหมื่น แล้วก็เล่นคลื่นมนุษย์กันครับ ก็มีความสุขครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ นี่ก็ใส่เสื้อสงกรานต์แล้ว เริ่มแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็ว่าสิออกไปถ่ายคลิปที่ว่าเขาตั้งเวที เขาเฮ็ดหยังให้พ่อๆ แม่ๆ ได้เบิ่งกันว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ครับ ก็อยากให้เห็นอยากให้เบิ่งครับ เฮามีแต่ความสุขครับ มีแต่ความสุข ความสุขสนุกสนาน พ่อๆ แม่ๆ ก็ดูแลลูก ลูกก็เปิดกล้องมื้อนี้นะครับ เปิดกล้องถ่ายทำ MV อยากกอดผัวเขาครับ เพลงนี้ออกมาแล้วเฮาก็สิได้ก็ซอยกันปั่น ซอยกันสนับสนุนลูกทุกอย่างครับ เดี๋ยวก็วันที่ 1 ลูกสาวก็ได้รับเชิญจากช่อง 9 อสมท ครับ รายการเพลงลูกทุ่งมหานครครับ ที่เขาจัดเวทีอยู่ตลาดสี่มุมเมืองครับ ตรงข้ามกับเซียร์รังสิตครับ รังสิตเลยครับ ถ้าเฮาเข้ามาจากสระบุรีก็อยู่ทางขวามือครับ เลยนวนครเข้าไปนิดนึงครับผม กะสิมีความสุขสนุกสนานครับ พ่อๆ แม่ๆ ผู้ใดอยากให้พวงมาลัยก็ให้ไปครับ ก็ให้ลูกให้เต้าไปธรรมดา ขวัญกำลังใจกันผู้ละ 100 200 ธรรมดาเลยครับ ก็หลังจากนั้นแล้วก็สิมาพิจารณาว่าเพิ่นสิมาประชุมกันว่าสิเฮ็ดกลุ่มปิดจั่งใดจั่งใดจั่งซี้ล่ะ ก็มาค่อยมาปรึกษาหารือกัน พ่อๆ แม่ๆ ก็สิให้กำลังใจทุกคนครับ พ่อๆ แม่ๆ ก็ให้กำลังใจกันทุกคนครับ มื้อคืนนี่ผมก็ว่าผมบ่อยากไปฟังดอก คืนผมก็เปิดผ่านไปก็ไปพ้อกำลังก็เลยขึ้นรายการสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ ช่องนั่นล่ะ ช่องสาวแพรวนั่นล่ะ เพิ่นก็สวัสดีค่ะ อ้าว บ่มีความเว้าเว้ย สวัสดีไปสวัสดีมา คนก็เบิ่งประมาณ 10 กว่าคนนี่แหละครับ อ้าว สามทหารเสือพร้อมหรือยัง ต้น ต้น ดัก แล้วก็เอ็ม ถ้าจะให้ด่าใครเริ่มส่งข้อมูลขึ้นมาเลยพะนะ อ้าว ช่องแบบนี้ก็มีที่ในประเทศไทยนี่ ผมก็เลยว่าจั่งซี้ ตั้งขึ้นช่องมาเพื่อด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ด่าไปหมดครับ ผู้ใดอันนั้นด่าไปหมด ยกเว้นที่เป็นหมู่เพิ่นที่บ่ด่า ผู้ใดเข้าไปคันบ่เป็นหมู่เพิ่น เพิ่นก็บล็อกให้เบิด มีอยู่สามคนแหละครับ ต้น เอ็ม ดัก ครับ สิส่งข้อมูลให้ สิให้ด่าผู้ใด ส่งขึ้นไป สิให้ด่าผู้ใด ส่งขึ้นไป สิให้ด่าสามพี่น้อง เจ๊กหนึ่ง พี่น็อต ถั่วงอก ส่งขึ้นไป ผู้หนึ่งก็เสริมขึ้นไป สิให้ด่าป๋าลอง ผู้หนึ่งก็ส่งขึ้นไป ส่งขึ้นไป สิให้ด่าคำหล้า ผู้หนึ่งก็ส่ง โอ้ ผมบ่เคยพ้อเคยเห็นครับ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ผมก็เบิ่งการไลฟ์สด การเว้า เขาจะมีต่างคนเขาก็มีสาระ เขาก็มีคำพูดมีสาระให้ฟัง ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ บ้านกกอกเขาก็เจ้าก็เว้าเป็นจั่งซี้เลยครับ เขาเจ้าก็เว้าในส่วนของเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ได้ไปด่าจั่งซี้เด้ ด่าจั่งซี้เขาเจ้าก็ถีบออกมา หนีออกมาจั่งซี้ กระเซอะกระเซิงออกมา จั่งใดว่า เอ้า สิให้ด่าผู้ใดเม้นขึ้นมาพะนะ โอ้ ผมก็บ่เคยเห็นเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าเข้าไปฟังเด้อ อย่าไปใกล้มันเด็ดขาด ความเว้าความด่าแต่ละคำนี่ สรรหามาทุกอย่าง มันบ่กล้าเอิ้นชื่อคำหล้าหรอก มันก็เอิ้นนักร้องเคป๊อปจั่งซั้น เคป๊อปจั่งซี้ ก็ดูถูกเหยียดหยาม อาฆาตมาตร้าย อิจฉาริษยาคือเก่าแหละครับ เพราะว่าพวกทั้งล่างนี่มันเป็นผู้เขียนจดหมายขึ้นไป เท่ากับว่ามันเม้นขึ้นไป ตอนนี้มันกำลังอยู่หม่องหั้น ตอนนั้นมันกำลังจี้หม่องนี้ ตอนนี้บักป๋าลองกำลังด่าเฮาจั่งซั้นจั่งซี้ ตอนนี้ผู้นั้น มันก็ไปของมันแหละครับ คนหมดความคิด คนเฮ็ดรายการบ่มีความดี เฮ็ดรายการไปยกย่องแต่ไปซุมเจ้าของ ถ้าลูกสาวว่าไปร้องเพลงให้เขาขาดทุนก็โจมตีลูกสาว ก็ยกย่องผู้จัดงาน ไอ้โธ่เอ้ย คนสาดสัวสาดลิงสาด คนจัดงานผู้ใดเขาบ่หวังรวย คนจัดงานเขาหวังรวยทั้งนั้นครับ เขาบ่แปลงมึงดอกอีอันนี้ ถ้าเขาได้ ถ้าเขารวยเป็นล้านเขาก็ได้เป็นของเขา นักร้องรับเชิญคือนักร้องรับเชิญ เขาบ่ได้มาโปรโมทงานให้เจ้า นักร้องรับเชิญก็คือนักร้องรับเชิญ เขารับเชิญแล้ว เขาได้เงินแล้ว เขาก็กลับบ้านแค่นั้นเอง บ่ว่าต่าย อรทัย บ่ว่าทุกคนครับ บ่ว่าผู้ใด เขาบ่ได้มาหาเงินซอยหมู่เจ้า เพราะว่าหมู่เจ้าคิดว่าเขามีกระแสที่หมู่เจ้าเอามานั่น แต่ว่าหมู่เจ้าจัดอยู่ไส จัดอยู่บ้านนอก กำลังซื้อเขาบ่พอครับ เงิน 100 มีค่า เขากินอยู่ 3 มื้อพุ้น คนบ้านนอก ผมบอกซื่อจั่งซี้ล่ะ ผมเคยลงพื้นที่ ผมไปทุกอย่างอะ ไปทุกหม่อง เคยลงพื้นที่ความยากจนของคนนี่ สามคนเขาก็ 300 เงิน 300 เขาใช้จ่ายในครอบครัวเขาเท่าไหร่ คุณขายบัตรละ 140 บาท มันสิแต่คนที่เขาไปเบิ่งได้ แจกบัตร แข็งไป 2,400 กว่าบัตร คิดว่า 2,400 ก็คือว่าได้ 2-3 แสน บัตรกลับขึ้นมา 2,100 ครับ แสดงว่าได้ขายแค่ 300 บัตร คิดเอาเอง นี่แหละความบกพร่อง ความทุกอย่างมันตกอยู่กับเจ้าของ แล้วก็ให้หมู่มาด่า ด่าคำหล้าอยู่เท่าทุกมื้อนี้ก็ว่า คำหล้าเฮ็ดให้ขาดทุน คำหล้าเฮ็ดให้เป็นหนี้ เอ้า คุณอยากเป็นหนี้เองนี่ คุณจัดเองนี่ครับ คุณอยากได้คิดว่าร้านแตก ร้านแตก คุณสิมีกำไร คุณก็ฮึกเหิมกัน เวลาคุณบ่ได้แล้ว คุณก็สิมาด่าเฮ็ดหยัง มาว่าเฮ็ดหยัง เจ้าก็พอสมควรบอกเขาได้แล้วว่าหยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว อย่าว่าอย่าด่ากันเถาะ เว้าพื้นบ่าวหนองคาย คันผมเว้าไปแล้วก็หยุด ถ้าบ่หยุด เมื่อคืนนี่ยายสอนก็ด่าจนบ่มีหม่องสิไว้ครับ ยายสอน ยายสอนด่าอย่างสุดริมทิ่มประตูครับ ด่าบ่าวหนองคายครับ คันลองเบิ่งก็ลองเบิ่งครับ เจ้ามาแฝะกับคำหล้า เจ้าก็ลองเบิ่ง แฝะพอจะเอาใจพวกนั้น พอให้เขาเอานักร้องเจ้าของขึ้นเวทีนำแค่นั้นเอง มีแค่นี้เอง เขาก็รอให้หมู่เจ้าขายบัตร หมู่เจ้าขายบัตรซอย ครับ ก็ดีไป หมู่เจ้าหาเงินซอยเขา ขายบัตรซอยเขา เขาก็ให้ขึ้นเวทีครับ เพราะเขาคิดว่าเขาสิดึงคนลาวขึ้นมา ข้ามมาฟังทางนี้ โอ้ย คิดผิดแล้วครับ คำหล้าเสียงบ่ดีครับ แต่มีกระแสครับ มีกระแสครับ แฟนคลับแฟนเพลงเขาหลายครับ ถ้าบ่มีคำหล้าครับ คิดเบิ่งเอา แล้วเมืองมุกดาหารมันเป็นบ้านเดี่ยวเด้ครับ บ่คือขอนแก่นเด้ ขอนแก่นเมืองผ่านเด้ครับ มาทุกสารทิศได้ ห่างกัน 20 30 จังหวัด อันนี้คนสกลเขาก็มาเบิ่งครับ คนนครพนมเขาก็มาเบิ่ง มันก็มีแต่มุกดาหารนะครับ เขาสิสนใจส่ำใดก็แล้วแต่ครับ หม่องนั้นพวกผมบ่ได้ว่า แต่ว่าอย่ามาด่ามาแฝะกันแค่นั้นเอง ทางไผทางมัน บ่มักก็อย่ามาเบิ่งครับ บ่มักก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งครับ หมู่ผมปกป้องแน่นอนแหละครับ ปกป้องทุกอย่าง ปกป้องคือกันหมด หมู่เจ้าว่ามา คันบ่เหลือบ่ากว่าแรงก็ตอบโต้ไป แต่ว่าช่องผู้หญิงนั่นก็ เฮาเบิ่งไปแล้วมันคือจั่งพวกออกมาจากศรีมหาโพธิ์ของเสีย พวกบ้า พวกบ่มีความรู้ พวกชั้นต่ำสถุน ผมว่าจั่งซี้ล่ะ พอหาความมาด่ากัน มาว่ากันแต่ละคำแต่ละคำนี่ หยาบๆ คายๆ ทั้งนั้น แล้วก็บ่มีผู้ใดเข้าไปเบิ่งครับ บ่มีผู้ใดเข้าไปเม้น ก็มีแต่พวกเขาเจ้านั่นแหละครับ จื่อหน้าได้หมดอยู่หั่น สี่ห้าหกคนน่ะ เม้นอยู่หั่นล่ะ เม้นกลับไปกลับมา บ่มีดอกครับ ผู้อื่นสิไปเม้น แล้วคุณกดไลค์ให้ก็บ่เกิน 20 คน แล้วคุณจัดไปเพื่อให้หยัง ผมบอกแค่นี้เลย เพื่อรับเงินบริจาค เพื่อคนที่บริจาคเงินอย่างนั้นสิ คุณมันหมดทางไปแล้ว ไปไสก็บ่ได้ ผมว่าซื่อๆ สิล่ะ นอกจากมาอยู่ที่มาด่าคำหล้าแค่นี้ คิดว่าเจ้าของสิมีกระแส คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดไปมันสิมีกระแส พอเจ้าเอ่ยปากถึงคำหล้า เขาออกหนีหมด ครับ มันบ่ ในเมื่อมันบ่เป็นที่ความเป็นจริง มีแต่คุณใส่ร้ายป้ายสีมาทุกอย่าง ครับ เพราะฉะนั้นก็เซาซา อย่าคิดซั่วๆ แบบนี้ มันบ่เจริญหรอกครับ มันบ่เจริญ พ่อแม่เขาบ่ยอมหรอกครับ พ่อแม่ฮักคำหล้าเขาบ่ยอม เขาสาปเขาแช่งเจ้า เจ้าก็เฮ็ดหยังก็บ่เจริญ พวกเจ้าเฮ็ดหยังก็บ่เจริญ เพราะพวกเจ้าคิดแต่สิมาใส่ร้ายป้ายสี ขึ้นเวทีมาถามหาเม้นโลด เม้นขึ้นมา เม้นขึ้นมา สิให้ด่าไผว่าไผ คนดีๆ มันเสียย้อนหมู่เจ้าไปหมด คนดีอะ เพราะครอบว่าหมู่เจ้ามีแต่ความอิจฉาริษยาครับ พ่อๆ แม่ๆ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อ ครับ มื้ออื่นผมก็สิมาชี้แจงแถลงไข ขอให้พ่อๆ แม่ๆ จงโชคดีครับ ขอบคุณครับ